เนี่ยไม่เห็นติดเลย
ยังไม่ได้ยิง
เนี่ยยังคาอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
เห็นไหมมันติด
ติดแค่นั้นไปตายไปทับแบนแน่เลย
โอ้โหกล้าเหรอแดนไม่ได้เป็นแอดมินในเซิร์ฟนี้ด้วยซ้ำ
จะทำอะไรตามใจชอบไม่ได้นะจ๊ะ
เอ้ยอ๋อไม่ได้ไม่ได้